สวัสดีครับพี่ๆน้องๆทุกท่าน วันนี้ผมจะพามาเปลี่ยนสวิตช์กุญแจ ของเวฟร้อย ยี่สิบห้า เอส นะครับ ตัวนี้เป็นกุญแจชุดเดียวครับ เปิดเบาะด้วย อุปกรณ์ก็จะมีนะครับ ไขควงแบน ไขควงแฉก กุญแจเบอร์สิบ เป็นข้างปากตายนะครับ แล้วก็คีมปากแหลม แล้วก็น้ำยาล็อกเกลียวนะครับ และที่ขาดไม่ได้เลยคือชุดสวิตช์กุญแจ ตัวนี้เบิก ใหม่นะครับ ชุด ทั้งชุดก็จะมีกุญแจสองดอกนะครับ เป็น กุญแจ แล้วก็มี ฝาปิดด้วยครับ อันนี้คือชุดใหญ่ ขั้นตอนแรกครับ เราก็ต้อง ถอดตะแกรง ถอดไฟเบอร์ ที่เกี่ยวข้องนะครับ ออกให้หมด อันนี้ผมจะ ถอดเฉพาะ คอนโซล ด้านบนนะครับ คอนโซลกลางด้านบน จากนั้นก็จะ ใช้แหวนข้างปากไตเบอร์สิบถอด ฝาปิดนะครับ ฝาปิดหน้ากุญแจ นี่ออกมาแล้วนะครับ มันจะมีอยู่หนึ่งตัวนะครับ จากนั้นเราก็ หมุนคอไปทางซ้ายนะครับ แล้วก็ถอด น็อตจะเป็นไขควงแฉกนะครับ จากนั้นเราก็จะ ไขควงแฉกอีกรอบนึงนะครับ เราจะปลด ปลดสายเปิดเบาะ ใช้ไขควงแบนแงะนะครับ แงะฝาปิด ก็จะเห็นชุดเกี่ยวสลิงนะครับ จากนั้นก็ใช้คีมนะครับ ดึงสลักสลิง ออกนะครับ ให้มัน ยืดขึ้นนะครับ แล้วก็ ใช้ไขควงแบนนะครับ งัดตัว เส้นสลิงออกนะครับ สายแข็งด้านนอก มันจะค่อยๆออก ค่อยๆดันนะครับ เนี่ยหลุดแล้วครับ ครับจากนั้นเราก็เอาชุดใหม่ใส่เข้าไปครับ กุญแจชุดใหม่ใส่เข้าไป ก็ใช้ไขควงเหมือนเดิมครับดันเข้าไป ให้ตรงล็อกแล้วก็เกี่ยวสลิงให้ลงกับตำแหน่ง เกาะนะครับ จากนั้นก็ปิดฝาปิดนะครับ ใช้ไขควงแบนนะครับหมุนเข้า กับน็อตน็อตตัวเดิมสกรูตัวเดิม จากนั้นเราก็จะใส่ตัวสวิตช์กุญแจนะครับ พร้อมกับน็อตทั้งสองตัว ปรับตำแหน่ง กุญแจให้เข้าที่และให้ลงล็อกนะครับ เดี๋ยวเราจะทาล็อกไทไปที่เกลียวนะครับ แล้วก็หมุน หมุนเข้า ตัวแรกเราจะหมุนไม่ตึงนะครับพอให้ขยับได้สำหรับใส่ตัวที่สองง่ายๆ ครับเมื่อ ตัวที่สองหมุนตึงแล้วเราก็ หมุนตัวแรกให้ตึงตามนะครับ จากนั้นก็ต่อสายไฟเข้าตำแหน่งเดิมครับที่ถอดออกมา แล้วก็ ใส่ฝาปิดด้านหน้านะครับ ขันน็อตยึดให้เรียบร้อยนะครับ เมื่อน็อตแน่นแล้วนะครับเราก็ ทดสอบนะครับล็อกคอเปิดเบาะ แล้วก็สตาร์ทนะครับ สตาร์ทดับเครื่อง ก็เป็นอันเสร็จ วิธีการถอดเปลี่ยนกุญแจนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ด้วยครับขอบคุณครับ